ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการอัปเดต Google Chrome นะครับ ซึ่งนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเมื่อเราติดตั้งนะครับ Google Chrome ครั้งแรกนะครับ เรานะครับมักจะไม่ทำการอัปเดตนะครับ Google Chrome อีกนะครับซึ่งนะครับเราก็จะไม่ได้รับ ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับของ ตัว Program Browser นะครับ Google Chrome นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการ อัปเดตนะครับ Google Chrome นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปดูใน Google Chrome ก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของ Google Chrome นะครับอันนี้เป็นหน้าตาที่ยังไม่ได้รับการอัปเดตนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ โดยนะครับเราทำการเปิดตัว Program นะครับ Google Chrome ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับมาที่นะครับ จุด3จุดตรงนี้นะครับมุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับคลิก1ครั้งครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับมาที่ ความช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ความช่วยเหลือนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ เราก็มาเลือกที่เกี่ยวกับ Google Chrome นะครับตรงนี้นะครับ คลิกที่เกี่ยวกับ Google Chrome ครับ มันก็จะเข้าสู่หน้า นี้นะครับเกี่ยวกับ Google Chrome มันก็จะตรวจสอบการอัปเดตนะครับให้กับเรานะครับ ถ้าเราเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับมันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวใหม่นะครับเพื่อทำการอัปเดตนะครับตัว Program นี้นะครับจะเห็นว่านะครับมันกำลังอัปเดตนะครับ Google Chrome ให้กับเรานะครับ โดยนะครับมันทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวใหม่มาให้เรานะครับ รอจนกว่ามันจะติดตั้งเสร็จนะครับแล้วก็เริ่มตัว Google Chrome ใหม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันทำการอัปเดตให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อทำการอัปเดตเสร็จแล้วนะครับมันก็จะให้เรานะครับปิด ตัว Program นะครับ Browser Google Chrome นะครับเพื่อทำการเริ่มใหม่นะครับ โอเคนะครับเราก็จะทำการ เปิดใหม่อีกครั้งนะครับ มันก็จะทำการปิด Program ไปนะครับแล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็คือนะครับมันทำการอัปเดตนะครับจากเวอร์ชันนะครับ68นะครับผมเป็นเวอร์ชัน69นะครับ จะเห็นว่านะครับเราไม่ได้ทำการอัปเดตนะครับ มาประมาณ1รุ่นแล้วนะครับผม สำหรับ เครื่องคอมพิวเตอร์ท่านใดนะครับที่ ไม่เคยอัปเดตนะครับ Chrome เลยนะครับ ก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับผม ท่านก็จะได้ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็หน้าตาใหม่ๆของ Google Chrome นะครับที่ได้รับการอัปเดตนะครับ ครับผมก็จะเห็นว่าหน้าตาของ Chrome นะครับ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทั้งรูปแบบนะครับก็สวยขึ้นนะครับ มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับผม ครับผมสำหรับการ แนะนำวิธีการอัปเดต Chrome นะครับ ให้เป็นเวอร์ชั่น ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ จาก Chrome นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ สนใจนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel